สวัสดีค่ะ อัปเดตพ่อใหญ่บัวนะคะ <laughs> พ่อใหญ่บัวหัดฮ่องเต้ใหม่
เป็นละยาม
ฝนตกก็บ่ลงรถเด้อพี่น้องบัดนี้ confaorai ก็นั่งถ่ายคลิปลาวอยู่เทิงเถียงนาพี้แล้ว ลาวบ่ยอมลงรถพี่น้องเอ้ย
นอนก็นอนแจ้ง อยากมาขับฮ่องเต้
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ฝนตกก็บ่เซา
แข่งฝนเลย
ผู้ข้าก็นั่งถ่ายอยู่เทิงเถียงพี้แล้ว ถ่ายคลิปก็ได้ บ่ลงไปเด้เดี๋ยวนี้
ม่วนหลาย ซูมเลยเด้อ
บ่ซูมแล้วแหล้ว ซูมแล้วภาพ <laughs> พุ้นน่ะ เห็นแต่ฟองซอวอนี่ล่ะ โอ้ย บังต้นอะโวคาโดแล้ว ได้ยืนก่อน ยืนก่อน เห็นบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ฝนตกก็บ่เซา แต่อีโตนอ่าวข่อยได้บาดนี้ ลาวกำลังมัน ลาวหัวแต่สิจับ หัวแต่สิไถเป็น ได้ล่ะลาว พุ้น พุ้นบาดนี้
มอง มองไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ย่างลงไปถ่ายดู
บ่ ขึ้นเทิงเถียงดีกว่า <laughs> ขึ้นเทิงเถียงดีกว่า <coughs> ยืนพี้ละ บาดนี้หม่องถ่ายข่อย จั่งใดสิลง จั่งใดสิลงรถเมือบ้านให้ละบาดนี้ จั่งซี้ล่ะซากสำบาย สำบาย บัดนี้บ่อยากลงรถ หลายคนแล้วเด้เว้าอยู่นี่ รถลาวยันมาแปดแรง ตั้งแต่หุ่น confaorai น้อยๆ พี่น้อง 30 กว่าปีแล้วรถคันนี้ เป็นรถมูล รถมั่ง รถมูล รถมั่งเพิ่นเนาะ ยกให้พ่อใหญ่บัวไปใช้ ลาวก็ใช้เท่าเดี๋ยวนี้ ทนคัก แปดแรงเคิ่ง ลอยถ่ายคลิปเพิ่นอยู่นี่ล่ะ อันนี้เป็นคลิปแอบถ่ายนะคะ <laughs> คลิปแอบถ่าย คอมอ คอมอ อยู่หุ่นหุ่น โอ้ย
ซูมบ่ได้ติ
ซูมก็สิบ่ชัดเนาะ เบิ่งแหน่ ภาพก็ยังมัวๆ อยู่พี่น้อง พู้น
บ่ชัดก็บ่เป็นหยัง
พู้น
พอได้รู้จัก แต่ละมาใกล้นี่มันสิเห็นอยู่ดอก
พู้น งอมงองอมงออยู่พู้นบาดนี้ คิดผิดหรือคิดถูกเนาะ เอาฮ่องเต้ไปให้ขับนี่เนาะ ฝนเซาก็บ่ลง ฝนตกก็บ่เซา คิดผิดหรือคิดถูกเนาะบาดนี้ สิบ่ไข้บ่เนาะตากฝน
เข้าคลองใหม่แล้ว
เออ ข้าม ก็ข้ามมาคลองที่ลาวไถอยู่หั่นล่ะ
โอ้ ก็คลองนี้ ลาวไถอยู่นี่
โอ้ บัดนี้ มื้ออื่นก็แล้วนี่ ลาวไถอยู่เบิดมื้อ
ลาวไถนางามๆ เลย ฝนตกจั่งซี้ลาวก็ได้ไถแล้ว เพราะว่าบ่ได้กรีดยางเลย
ฝนตกจั่งซี้ก็ได้ไถเบิดมื้อ เพราะว่าลาวบ่ได้เข้าสวนยาง
บ่ได้สนกับกระเป๋าอิหยังเลย
จักของอยู่รถมอไซค์บ่เปียกเบิดแล้วบุ
สนเลย มันแฮง
ว่าแล้วตั๊ว
บอกเอามาไถ เอามาไถก็บ่ยอม
คนเฝ้าไร่บอกลาวตลอดเด้ ว่าให้เอามาไถ แต่เฮ็ดมานี่บอก ก็มี
เสียอยู่ตารางเถียงนี่ก็บ่ยอมเอาไปไถ
เออ นี่ นี่เถียงนาเพิ่นเถียงนี่เนาะ นี่เถียงนี่ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ นี่ แอบถ่ายลาวอยู่นี่ละ ค่ะ ภาพซูม อาจจะเป็นมัวๆ เบลอๆ นะคะ มันไกล
ฝนตกเนาะ ไกลลงไปเลย
ฝนตก ยืนถ่ายทั้งเถียง แอบถ่ายลาวอยู่นี่ละ เบิ่งเจ้าของในยูทูบเป็นบ่ผู้นี่ ตั้งแต่ช่องยูทูบหลานก็ยังบ่นั่นเลย บ่ได้รู้เรื่องหยัง บ่สนโลก เว้าง่ายๆ
<laughs>
ลาวรู้จักยูทูบ แต่ลาวบ่รู้จักช่องเฮา
ช่องเพลงสายัณห์สัญญาลาวรู้อยู่
เลยรู้เป็นหยัง รู้แต่ช่องเพลงเนาะ บ่สนโลกเลยว่าลูกหลานเฮ็ดหยังอยู่ เจ้านี่ <laughs> เอ้ย ไปจักหน่อย
เข้าคลองใหม่เลย
ฮะ
เข้าคลองใหม่เลย
นี่แล้ว ลาวสิมาคลองใหม่บ่แม่นบ่นี่ ฮะ
ไม่ได้จอด
จอดบ่ บ่เด้
เข้าคลองใหม่บ่ ไปแล้ว ไปคลองใหม่เลย มันละ
ลาวไถ
โอ้ย ได้ย่างอยู่เบิดมื้อลาวก็ย่างเนาะ บัดบ่ได้ย่างลาวก็เฮ็ดมันเนาะ
อ๋อ บ่ยอมลงแล้วเจ้าบัดนี้
ไปขึ้นนั่งทับเลยเด้
มันสำบายหยังวะเนาะ คนที่บ่เคยใช้นั่นเพิ่นสิย่างนำตามหลังรถไถนี่ บัดนี้เพิ่นได้มาใช้จั่งซี้แล้วมันสำบาย มันต่างกันหลายเนาะค่ะ มันบ่เมื่อย บ่ล้าขาน่ะ บ่ล้าขาเนาะค่ะ เอาร้อยท้ายซ้ำนี่ล่ะคลิปนี่ เบอร์เบอร์จักหน้อยพี่น้องนะคะ เบอร์เบอร์จักหน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะยืนท้ายอยู่ไกลแล้วก็ซูมเข้ามา
ฝนตกลิ้น
ยืนท้ายอยู่เทิงเถียงนาพี่ ปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอ้ย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม สุขุทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงเด้อ เงินทองไหลมาเทมาพุ่นล่ะ ให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใส่จ่ายเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชม YouTube confaorai ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า สวัสดีค่ะ